สวัสดีครับผมกลับมาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กับบ่าวศักดิ์พาเลาะครับผม มื้อนี้กับพาเลาะมาลงน้ำโขงอีกคือเก่าครับมาซ้ำหมายเก่าอีกครับ ยามครับเพราะว่าหมายเก่าหมานครับ หมายท่าซ้ายครับผมหมายนี้นะครับมันหมาน ก็เช่นเคยครับเบ็ดสามคันคือเก่าครับ อุปกรณ์คือเก่าเบิดทุกอย่างครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมกันครับพี่น้อง จะหมานบ่ครับมื้อนี้ คือจังสองสามมื้อที่คืนหลังบ่ครับ ชมวิวชมบรรยากาศกันครับ โอ้ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆงามๆเลยครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับบรรยากาศก็ ดีคือเก่าครับ ไปพี่น้องลงเบ็ดกันเลยครับ เพื่อบ่ให้เสียเวลาครับผม มาลงเบ็ดกันเลย พี่น้องลงเบ็ดกันเลยครับผมไปลงแล้วครับขั้นแรกครับขั้นที่หนึ่งครับมาลงขั้นที่สองกันเลยครับผม พี่น้องมาลุ้นกันครับบัดนี้จะมีตัวมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ ผมก็จะลงเบิดทั้งสามคันคือเก่าแล้วครับ อู้นคันไกลๆพุ่นนะครับพี่น้องเอาละครับ ปลายคันเบ็ดสั้นนะครับ ไปเลยครับลุยกันเลย มาแล้วครับผม มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับแต้มแรกครับ แต้มแรกแหกหมานครับ เอาอีกแล้วครับพูนครับคันนั้นพูนละครับคันเก่าครับคันไกลๆพูนนะครับ บ่ทันครับพี่น้อง โอ้บ่อยู่ครับพี่น้องบ่ทันครับมึงหนึ่งดึงมาแข้งครับ โตบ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 พูดนะครับ เอาไหมเอาไหมครับ มาแล้วครับพี่น้อง คันใกล้ๆนี่ครับ โอ้มันกินยามใดบ่ครับเนี่ย บ่ดิ้นบ่ติ่งเลยครับ กินเงียบครับกินเงียบ มันมานะครับแต้มที่สองมาแล้วครับ ใส่งามๆครับผม ไปพี่น้อง เอาเบ็ดคันนี้ย้ายไป พุ่นครับโขดโขดหินร้องเมืองครับ ย้ายไม้ครับเอาไปคันเดียวครับสองคันนี้ก็เอาไว้นี่นะครับ ลองมาเบิ่งแถวแถวโขดหินมึงครับนี่ ไปครับพี่น้องลุยกันเลยครับ ครับพี่น้อง หมายของเขาโขดหินนี่นะครับ เอานี่แหละครับ พี่น้อง ลงเบ็ดกันเลยครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว คือเบาให้ล่ะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วโอ้ปลาทูครับปลาทู มาแล้วครับปลาทูปลาทู ผมใส่ตะขอสองตะขอครับผม มัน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  อุ๊บมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ใส่งามๆครับผมพี่น้อง เออพี่น้องผมลืมถุงป่ามาใส่ครับผมวางไว้บวกน้ำมันครับ อู้นะครับพี่น้องมองไว้ป่าผมมีในบวก เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาอีกแล้ว ลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับพี่น้อง มาแล้วครับ ใส่งามงาม ครับพี่น้องก็คือเก่าล่ะครับก็ผมก็ขอตัวซิดเบ็ดก่อนนะครับ ช่วงนี้ปลากินดีครับ ขอตัวซิดเบ็ดก่อนครับ พี่น้อง มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับบ่าวศักดิ์พาเลาะครับคลิปหน้าผมจะพาเลาะลงใส ก็ท่าลุ้นท่าเบิ่งกันครับ ผมก็มาซ้ำหมายนี่ก็สี่มื้อแล้วครับ ปลามันกินดีครับหมายนี่สี่มื้อแล้วครับ พูนครับพี่น้องอีกสองคันผมไว้พูนไกลๆพูนยังไม่ได้ย่างไปเบิ่งมันเลยครับ พูนนะครับ เอาไว้ให้ละก่อนครับขากลับพุ่นละจะไปเบิ่งครับ เมื่อปลาฉลามลากไปแล้วบุนี่ครับนี่ <laughs> คลิปนี้ก็คงสิบ่มีหยังหลายแล้วครับพี่น้อง ก็คงสิลาพี่น้องกับเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ